สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับวันนี้เรามา reaction นะครับผมเพลงนะครับผม Live Session เพลงที่ 3 นะครับของน้อง PP นะครับเหลืออีก 2 เพลงเนาะเพลงนี้กับเพลงสุดท้ายนะครับผมแล้วก็มีเพลง special ด้วยมันรู้สึกนี่เพลงที่ 3 นะครับชื่อเพลงว่า The Weekend นะครับผมก็เป็นเพลงของทาง BB นะฮะก็เป็นนักร้องเกาหลีเนาะที่ร้องเพลงนี้เพลงนี้เซ็กซี่มากๆนะครับจริงๆเป็นเพลงที่เป็นเพลงพูดไงดีเป็นความแบบเผ็ดแบบร้ายๆเป็นความเผ็ดแบบเป็นการงอนแบบ มีระดับเป็นการงอนแบบร้ายๆนิดนึงความหมายของเพลงนะมันจะประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันความหมายของเพลงเป็นแบบไหนแล้วก็เดี๋ยวมาค่อยมาพูดคุยกันแต่น้องหยิบเพลงขึ้นมาเพลงเนี้ยมันจะมีโทนที่มันคล้ายๆกับเพลงก่อนหน้านี้เนาะที่เขาร้องเพลงห่วงอะไรเงี้ยจะมีความคล้ายๆกันอันนั้นห่วงจะเป็นแบบแนวห่วงนี่จะเป็นแนวงอน จะมีความคล้ายๆกันอยู่นะก็มันเหมือนเป็น step ไล่ไปเนาะนอกสายตา อยู่นอกสายตาเธอก่อนพอได้คบพอยังไม่ได้คบกันนะคบทิปฉันก็ห่วงเธอตอนนี้ฉันกลับรู้สึกงอนเธออ่ะมันเป็นอารมณ์แบบว่า ความน่ารักน่ารักอะของเวลาคู่รักเขามีกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้นโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเพลงนี้ร้องยากนะและมันเป็นเสียงผู้หญิงด้วยนะครับคีย์ผู้หญิงต้องรอดูว่า PPKritt จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับแต่เชื่อว่าน้องเก่งมากน้องทำได้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันครับผมกับ PPKritt ครับ The Weekend นะครับ Live Session มา จริงๆเราไม่ได้มาฟังเสียงน้องอย่างเดียวหรอกเรามาดูความเผ็ดของน้องด้วยใน MV นะฮะ อ่ะเขาเรียกว่า Third Mood นะฮะ Weekend โอ้โหเล็บ
You only call me on the weekend.
โอ้ยน้องเป็นสไตล์น้องเลยเนาะ
You only love me when we freaking. You got me jumping off the deep end.
ฟรีกี้นี่18 บวกมากนะ
You only call me on the, you only call me on the weekend. Barbie wanna party like all night, and she looking like a zombie in the off-white. She looking, yeah, she looking for a handout. She think she with me, she in the band now. Pull up in the truck, pack it up like a limousine. Looking like a blast from the past, look like Billie Jean.
เก่งมาก
And you the only Tennessee. And I hope you like Tennessee. And why, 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 why? Why, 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 why aren't you into me?
อุ้ยตาย แล้ว
You only call me on the weekend.
นอนเป็น งูเชียวลูก
You only love me when we freaking. You got me jumping off the deep end. You only Call me on the, you only call me on the. Wait a minute, wait a minute, we were just getting started.
โอ้โหดูท่า เลื้อยเป็นงูเชียว
I don't wanna be broken hearted every time, every time they hit rewind, they change their mind.
ชอบความ เอวคดน่ะ
Oh, yeah.
ดูดีมาก
And why, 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 why aren't you into me?
เลื้อยไปลูกเลื้อยไปลูก
You only call me on the weekend.
คำแก้วเจ้าเป็นงูใช่ไหมลูก
You only love me when we freaking. You got me jumping off the deep end. You only call me on the, you only call me on the, you only call me up if you are lonely. Say I got a kiss for my homies. You the baddest one, my trophy. Only you, you,
โอ้โห ดูท่านั่ง
you, you. Only free past midnight. Type of shit don't sit right. Rather be alone and get high. You only call me on the weekend. You only love me when we freaking.
โอ้ยชุด
You got me jumping off the deep end. You only call me on the, you only call me on the, you only call me on the weekend. You only love me when we freaking. Oh, you got me jumping off the deep end.
เซ็กซี่มาก
Yeah, you only call me on the, you only call me on the, you only call me on the weekend.
โอ้โห ร้องเป็นคีย์ตัวเองสไตล์ตัวเองเลยอ่ะเลิศ ฉีกคงฉีกขาท่าลงท่าเลยคือครบมาก โอ้ยเซ็กซี่ คำแก้วจะเป็นงูบอเป็นงูจริงๆเลยเป็นงูมา โอ้ยดีอะเซ็กซี่อะคือดู MV นี้นึกถึงอะไรไหมนึกถึงตอนที่น้องเขาตอนนี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของ MAC เครื่องสำอางอะแล้วโฆษณาลิปสติกอะคือแบบโอ้ยเธอ น้องมีความเป็นยูนิเซ็กมากอะคือมันแบบ สามารถทำให้เครื่องสำอางที่เป็นของแบบที่มันระบุเพศนะเราเลือกลิปสติกมันคือการระบุเพศเนาะแต่มันกลายเป็นของที่มัน non gender ได้มันกลายแบบน้องเขาหยิบไปใช้มันก็ดูใช้ได้มันดูดีอ่ะเออ เออเจ๋งดีเจ๋งดีแล้วพอแบบพอดูแบบนี้มันแบบเออมันมีความเป็นแบบมันมีความ non gender กับน้องสูงมากแล้วมันก็แบบมันดู flow แล้วมันดูเซ็กซี่มากอ่ะ เออ อ่ะส่วนเนื้อเพลงนะครับไม่รู้น้องเขาเลือกเพลงนี้เพราะอะไรนะแต่จริงๆมันมีความบทเพลงมันเป็นความง้องอนเนาะถ้าใครแปลเข้าใจก็จะเหมือนกับว่าท่อนฮุกมันก็จะบอกประมาณว่าแบบ เธอเรียกฉันแค่ตอนที่ฉันแบบช่วงสุดสัปดาห์เลยแบบว่าแล้วก็เธอรักฉันในช่วงเวลาที่แบบเรามีอะไรกันอะไรเงี้ย freaking อะไรเงี้ย เออจริงๆมันก็เป็น18บวกแบบนั้นแหละความหมายอ่ะมันคือแบบเธอแบบ เธอคิดถึงอารมณ์ว่าเธอคิดถึงฉันเวลาที่เธอต้องการอ่ะ เออพูดง่ายๆคือเป็นแบบนั้นมากกว่ามันเลยมีความเป็นง้องอนมีความตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยนิดนึง ก็เลยแบบน่าจะเป็นโทนของ mood เดียวกันกับตั้งแต่เพลงแรกอะเนาะที่เหมือนกับว่าเป็นแบบ นอกสายตามาห่วงมาแล้วก็มาต่อด้วยอารมณ์แบบ mood แบบ งองงอนงอนตัดพงตัดพ้ออะไรเงี้ยกับใช้เพลง The Weekend เข้ามาช่วยนะแต่ชอบที่มาใช้เสียงน้องแล้วน้องก็ใช้เสียงคีย์น้องไหลได้ทั้งเพลงเลยยาวๆอะไรเงี้ยเจ๋งดี อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเบื้องหลังกันดีกว่าว่ามันจะเจ๋งขึ้นหรือเปล่านะครับผมกับเบื้องหลัง Behind the Scene นะครับผม Live Session The Weekend
ครับผมก็วันนี้เป็นวันว่างๆของพี่นะครับ จะไปฟังเพลง Weekend กันที่ไปทำดนตรีมาแล้วนะครับ ผมอยู่ใน Live Session ของพี่เป็นเพลงที่ 3 นะครับ ก็ Master Winner ก็จะมาซ้อมให้ด้วยสำหรับเพลงนี้นะครับผมดูนะครับ
Master Winner ชอบความ Master Winner
Barbie wanna party like all night and she looking like a zombie in her old bike and she looking, yeah, she looking for a hand.
She looking, yeah, she looking for the handout.
She looking, yeah, she looking for
She looking, yeah, she looking for the handout.
For เลยนะ She looking for a handout.
ใช่ She think 'cause she with me she in
She think she with me,
พอเป็นภาษาอังกฤษ
the
she in the bed now.
มันร้องยากอยู่นะ ให้มันแต่น้องเขาร้องไหล
ใช่
ไม่มันเร็วมันเร็ว
ลื่นมากอะ
มันเป็นจังหวะที่เราไม่คุ้นนั่นแหละเออก่อนหน้านี้ที่ไปร้องเพลงห่วงมาอย่างเงี้ยโอ้ที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร
เลยร้องดูเข้าปากมากเมื่อกี้
ที่มันนานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหวเลยหันมามองอยู่ไม่ไกล อันนั้นอ่ะก็มันก็จะเป็นจังหวะประมาณนี้แหละมันก็จะแบบ Barbie wanna party like all night.
อ่า มันจะมีคำ ชิดกัน ถ้าเราแบ่งพอดีอ่ะมันจะไม่มีปัญหาหรอกเหมือนกับมันก็เว้นเห็นป่ะถ้าเรารู้สึกว่ามันจะกังวลว่ามันจะติดกันอะมันจะลิ้นมันจะรัว แต่มัน
You only call me on the weekend.
ยากอยู่นะเพราะคำมันจะแบบลิ้นพันปากอะ
You only love me when we freaking.
ลิ้นมันจะพันตอนร้องอะ
You got me jumping off the deep end. You only call me on the, you only call me on the, you only call me.
เย้
ยากมาก
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่น้องพีพีได้ร้องกับดนตรีมาสเตอร์ว่าไงคะอ่ะคอมเมนต์นิดนึง
ใช่ ก็จริงๆจริงๆเขาก็ได้เรียบร้อยแล้วแหละแค่แบบขอความมั่นใจความคล่องแคล่วนิดนึงเพราะว่าเพลงนี้มันเพราะว่าเพลงนี้มันเนื้อมันเยอะครับจริงๆแต่ว่าถ้าเผื่อเราจัดสรรเนื้อให้มันอยู่ในร่องในรอยของมันก็จะไม่มีปัญหา
แหมมาสเตอร์เพิ่งจะร้องวันแรกเพิ่งจะเห็นเนื้อมาสเตอร์ใจเย็นแซ่
ง่าย
สบายมาก
Master
อ่ะพีพีล่ะ
พี่จาดูเป็น professional จังเลยเนี่ย
ใช่
พีพีล่ะพีพีวันแรกเป็นไงบ้าง
สอน
วันแรกก็คือน่วม คิดว่าถ้าเราซ้อมไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าบางท่อนอย่างเงี้ยที่เขาส่งมามันก็มีตัดทิ้งด้วยบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเราด้วยเพราะว่ามันเป็น rearrange เนาะมันก็จะแบบเป็น cover ที่มันไม่ได้เหมือนต้นฉบับมากอะไรเงี้ยครับก็เขาปรับจังหวะให้มันช้าลงมาด้วยก็จะช่วยเราแหละเจอกันครับ
โอเค
ทีมงานทีมเดิมถ่ายทุก MV จ้ะ <laughs> แต่ชอบเล็บมากเล็บปังมาก
อ่ะให้พี่อ้ำพูดนิดหนึ่งว่าเพลงนี้มันจะยังไง
เพลงนี้มันจะใช้ความ inner เซ็กซี่พูดถึงคนคนหนึ่งที่แบบเราคิดถึงไม่โทรมาหาเราสักทีเนาะเราก็ใช้ figure ของเราเนี่ยสร้างความยั่วนิดหน่อยเป็นกิมมิคเล็กๆก็ไม่เบานะ
เป็นยั่วแบบเบา
เราเปลี่ยนไม้พร้อมพลิกตัว เห็นข้างหลังช่วงหลัง
เมื่อกี้ได้ซ้อมแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ยากเหมือนกันนะเหมือนจะแบบว่าง่ายอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าที่จริงมันก็ยากนิดนึงแล้วก็แบบมีเล็บด้วยที่แบบนี่คือครั้งแรกเลยที่แบบเล็บยาว
เราต้องพลิกตรงพลิกตัวด้วยแขนข้างเดียวใช่ไหมเราต้องใช้ศอกในการพยุงตัว
ต้องลองซ้อมไปหนึ่งรอบ
ยังไม่ได้ perfect มากแต่ว่า
มันเป็นการดีไซน์แบบ
ค่อยๆค่อยๆใช้ inner ในการ
การจัดวางท่าทางให้มันดูเซ็กซี่นะซึ่งมันไม่ได้ง่ายคือบางทีน้องเขาทำไม่ได้แบบนี้ตั้งแต่แรกอะ
รอดแล้ว
แต่ได้ acting ดีได้ acting coach ดีเขาก็ต้องแบบเลียนแบบ acting coach ไปเลียนแบบเก่ง
You only love me when we freaking.
แต่สายตาน้องอ่ะมัน inner เซ็กซี่ได้อยู่แล้ว
Jumping off the deep end. You
ดูดิดูสายตาสิเธอจะหลงไปสายตาเขา
You only call me on the weekend.
ตอนดูเล็บอะตอนดูเล็บอะ
ช่วงไหนอะช่วงนี้ใช่ปะ
อ๋ออ่าไหนดูเล็บ
แล้วตอนที่พี่พีดูจะเปลี่ยนดูเล็บใช่ไหม
อันนั้นเอาออกมาได้
จากอันนี้
เราใช้แบบนี้อย่างเงี้ยเขาจะเห็นครับ
โชว์เล็บ
ไม่ต้อง
ไม่ได้ว่าเราไม่ได้มองให้เห็น
เราไม่ได้ดู
ใช่ปะ
โชว์ให้กล้อง
แล้วก็ Where we wanna party like all night and she looking like a zombie in the off-white. She looking, yeah, she looking for a handout. She thinks she with me, she in the bed now. Pull up in the truck, pack it up like a limousine. Looking like a blast from the past, look like Billie Jean.
มันเป็นความสามารถของพีพีจริงๆนะในการที่แบบ เล่นหูเล่นตาอะไรกับกล้องอะไรแบบนี้คือแบบเจ๋งมากเก่งมาก
ดีไหม
ดีค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
อันนี้คือ challenge ใหม่ต้องแต่งให้ได้
เก่งเก่งจังเลยค่ะ
ก็คือ The Weekend นะคะ ก็อยากให้น้องพีพีแบบว่าสวยเซ็กซี่เนาะตามเนื้อเพลงนั่นแหละ มีการเคลื่อนตัวการแบบเลื้อยที่ถูกต้องน้องปังมาก แล้วก็พอมีครูอ้ำมาช่วยก็คือการแบบขยับตัวอะไรค่ะก็คือเลิศบอกเลยว่ายืนหนึ่ง
Wait a minute, wait a minute, we just getting started.
แต่ จริงจัดท่าจัดทางคือเจ๋งมากครูอ้ำช่วยได้เยอะมากอะ
I don't wanna be broken hearted every time, every time they hit rewind,
มันความเซ็กซี่มันไม่ต้องอะไรเลย นะ
they change their mind.
มันแค่ position ท่าทางการวาง
Oh,
posture ต่างๆพอละ
yeah. ที่จริงพี่ว่าทุกสิ่งมันเป็นแบบ improvise มันเป็นแบบการแบบ move อะไรอย่างงี้มากกว่าอยู่ที่ inner มากกว่าอะไรเงี้ยพี่ว่ายากยากทั้งหมดนะครับด้วย
inner จริงๆ
figure body ด้วยที่เราแบบเออมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราทำแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยแบบยากนิดนึงอะไรอย่างงี้
แต่น้องก็ทำได้ดีมากเลยนะ เหมือนเรียนรู้วันเดียวว่าทำได้เลยอะ
มันเป็นไหม ได้ ค่ะสวย จากกระจกครับ แล้วก็ไปต่อฮุกที่สองค่อยพลิกตัว
You only call me on the weekend. You only love me when we freaking.
ชอบความรูดรูด รูด
You got me jumping off the deep end.
ราว ไปแบบข้างๆกระจกอะ ดูดิ
You only call me on the, you only call me on the weekend.
posture คือแบบ เจ๋งอะ และตาห้าม หลุดโฟกัส
เป๊ะเวอร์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 
ไหนพูดซิเป็นไงบ้างจบเพลงนี้แล้ว
หืม
นะ
เวอร์เวอร์
เป็นไงบ้างบอกกล้องหน่อยเร็วๆบอกกล้องหน่อยเป็นไงบ้าง
หืม ดีสวยดี
เป็นไรอายกล้องทำไม
ไม่ได้อายกล้องเลยอายกล้องอายกล้อง
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเพลง The Weekend นะครับก็ฝากทุกคนนะครับผมสำหรับเพลง The Weekend นะครับยังไงก็ไปรอติดตามอีกเพลงหนึ่งของ The Weekend นะครับ
น้องนี่คือทำเต็มที่มากนะดูทีมงานดูดิแบบกองหนึ่งไม่ต่ำกว่า30คนนะ แต่การทำเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาเนี่ยคือแบบโอ้โหเต็มที่มากนะคือน้องแบบเต็มที่กับการทำแต่ละผลงานชิ้นงานออกมามากๆอะรู้สึกแบบตรงนี้คือแบบชมเลยเราเห็นความตั้งใจมากๆแล้วแบบทีมงานแต่ละคนคือคุณภาพราคาค่าตัวไม่ถูกแต่ละคนคือแบบโอ้สุดนะฮะก็แบบมาทำ MV ให้น้องอย่างหนึ่งรู้สึกว่าพอทำ MV เราจะได้เห็นแบบพอให้ดูเบื้องหลังเราได้เห็นแบบมุมมองอะว่าจริงๆแล้วการที่เราเห็นน้องขยับ posture ต่างๆใน MV อะมันดูง่ายนะมันดูเป็นปกติมันดูลื่นไหลไปหมดเลยแต่จริงๆมันผ่านการฝึกนะมันไม่ใช่อยู่ดีน้องจะมาทำแบบนั้นได้เพราะว่ามันไม่ใช่ posture ปกติที่น้องเขาทำไม่ใช่ท่าทางปกติที่น้องเขาเดินหรือเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยมันต้องเรียนแบบมันต้องก๊อปปี้มันต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยซึ่งน้องถือว่าเรียนรู้ได้เร็วมากภายใน1วันอะไรเงี้ย กับการขยับท่าขยับทางให้มันแบบเหมาะและมันดูเซ็กซี่คือ ความ skill ในการเลียนแบบสูงอะคือเหมือนกับว่าเราถ้าทำแบบไม่ได้เรียนไม่มีทักษะในการทำมาบ่อยๆ แต่แค่เห็นปุ๊บแล้วสามารถทำตามได้เนี่ยคือเจ๋ง แต่เจ๋งไปกว่านั้นคือน้องทำตามไม่พอแต่สายตาและ inner น้องต้องไม่หลุดโฟกัสกล้องด้วยอะตรงนี้คือยากมากนะรู้สึกว่าถึงให้ครูอ้ำมาทำครูอ้ำอาจจะโฟกัสกล้องไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่พีพีนี่คือได้หมดเลยทั้งโฟกัสกล้องได้ด้วยเล่นกับกล้องได้ด้วยด้วยตาด้วยปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยรอยยิ้ม แถมท่าทาง posture ก็ยังต้องไปด้วยอะไรเงี้ยถือว่าแบบ รู้สึกว่ามันขยับหลายส่วนของร่างกายมันยากแล้วเขาทำออกมาได้ดีมากๆแล้วมันแบบมันดูกลายเป็นทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นการซ้อมมาแต่มันคือการที่เป็น inner เขาจริงๆอะไรเงี้ยด้วยสายตาของเขาด้วยแหละมันบอกอารมณ์ได้อะมันบอกว่านี่คือเวทีของฉันนี่คือสถานที่ของฉันมันคือแบบจิกลงไปในกล้องอะแล้วสายตาเขาแบบมันมีพลังมากๆ ถือว่าเป็นคนอีกคนหนึ่งที่แบบฝีมือนะเอาจริงๆนะพีพีแบบว่า ตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าเราเห็นเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากแล้วเขาเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆอะสมคำที่เมื่อกี้พูดแล้วเวอร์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 อ่ะมันจริงอย่างนี้จริงๆอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับการพูดถึงreaction นะครับผมเบื้องหลังเนาะ behind the scene เนาะของตัวเพลง The Weekend เนาะแล้วก็ไป react ตัว MV นะ The Weekend Live Session ของ PP ด้วยนะครับผมก็คิดว่าทุกคนคงชื่นชอบกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอต่อไปว่าจะมีซิงเกิลไหนออกมาอีกนะครับหรือ Live Session ไหนออกมาอีกแต่มันยังไม่มาไม่ครบเนาะน่าจะทยอยทำออกมา โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่มาติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย